สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารภายในประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ แต่ข่าววันนี้เนี่ยไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรนะครับ เพราะว่ามันมีการฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนะครับ นั่นก็คือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ หรือว่าสทป ทำการทดสอบยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร แบบไม่นำวิถีนะครับ ภายใต้โครงการวิจัยและก็พัฒนาระบบจรวดสมรรถนะสูง DTI สอง เพื่อทดสอบและก็ประเมินผลการทดสอบลูกจรวด DTI สอง ระยะยิง สิบ กิโลเมตร ก็เป็นลูกจรวดแบบฝึกลดระยะยิงนะครับ ให้กับคณะกรรมการทดสอบประเมินผลโครงการวิจัยและก็พัฒนาจรวดหลายลำกล้องหรือว่าจรก ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร แบบอัตราจรของกองทัพบก และก็มีการทดสอบลูกจรวด DTI สอง นะครับ ระยะยิงถึง สี่สิบ กิโลเมตร ที่สทปเนี่ยผลิตแล้วก็ส่งมอบให้กับกองทัพบกไทย โดยการทดสอบฐานยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ สามสิบเอ็ด หรือว่าจรก สามสิบเอ็ด นะครับ ติดตั้งแท่นยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร โดยมีการทดสอบโปรแกรมนะครับอำนวยการยิง และก็ทดสอบยิงลูกจรวดของสทป จากรถฐานยิงแบบ เอส อาร์ สี่ ของกองทัพบกนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สนามยิงปืนใหญ่นะครับ ศูนย์ทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพลนะครับ จังหวัดชลบุรี โดยการทดสอบการยิงจรวดสมรรถนะสูงขนาดลูกจรวดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมีระยะยิงไกลสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ โดยคนไทยเนี่ยรู้จักกันในชื่อของ DTI สอง จากรถแคร่ฐานยิงจรวดหลายลำกล้องแบบอัตราจรซึ่งจรวด DTI สอง นะครับ เป็นการพัฒนาจรวดแบบพื้นสู่พื้นที่พัฒนาด้วยตัวเองในไทยทั้งหมดนะครับ โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือว่าสทปนี่แหละ หรือว่า DTI นะครับ โดยมีความร่วมมือจากกองทัพบกไทย และก็กองทัพเรือไทยที่ให้ใช้สถานที่ทดสอบยิง และก็ระบบอาวุธฐานยิงนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับไทยเนี่ยกำลังพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับที่เอาไว้ใช้ในประเทศเพื่อลดรายจ่ายที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเป็นการพึ่งพาตนเองแทน แต่ตอนนี้ก็ต้องให้เวลานะครับของทางกองทัพแล้วก็ DTI ค่อยๆพัฒนาไป ในอนาคตเราอาจจะเห็นไทยมีการส่งออกระบบจรวดหลายลำกล้องให้กับต่างประเทศก็ได้ นี่ก็เป็นข่าวนะครับเล็กๆน้อยๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน หากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ